มีบ้านและร้านค้าจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันค่ะ เป็นบ้านมือสอง สภาพใหม่มากสองหลัง อยู่ในเนื้อที่เดียวกัน อยู่ในหมู่บ้านใหญ่ คนอยู่กันเยอะ ทำเลค้าขายได้ ใกล้ถนนสี่เลนประมาณ 200 เมตร อยู่ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ เนื้อที่ 58 ตารางวา บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น ไว้เป็นที่พักอาศัย ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านตึกหนึ่งชั้น เปิดเป็นร้านค้าได้ มีประตูม้วนเปิดปิดด้านหน้า ด้านข้างติดกับตัวบ้านร้านค้า จะเป็นทางสาธารณะเข้าไปที่บ้านเพื่อนบ้าน สามารถจอดรถได้สองคัน สภาพบ้านทั้งสองหลังใหม่มากเลยค่ะ สร้างมาไม่กี่ปีนี้เอง บ้านที่เป็นที่พักอาศัยจะเป็นบ้านไม้สองชั้น สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ส่วนบ้านชั้นเดียวที่เป็นร้านค้าจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ และมีห้องโถงกว้างอยู่ด้านหน้า สามารถใช้เป็นร้านเสริมสวย หรือเปิดเป็นร้านสปานวดแผนโบราณ หรือเป็นร้านขายของชำ ร้านขายอาหารตามสั่งก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูบ้านได้เลยนะคะ อยู่หมู่ที่ 1 ตำบลแดนชุมพล อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ขายแค่ 670,000 บาท แถมแอร์ให้ 1 ตัว พัดลมติดผนังอีก 2 ตัว เจ้าของขายเอง ราคาคุยกันได้เลยค่ะ สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ด้วยนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ภาพนี้จะเป็นด้านหลังของบ้านนะคะ หลังจะมีบ่อน้ำบาดาล จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังด้วย เขตบ้านก็จะประมาณตรงล้อรถเนี่ยแหละค่ะ ทั้งเข้าตรงข้างร้านค้าเราจะเป็นทางสาธารณะ ตรงข้างร้านค้านี่จะจอดรถได้2คันเลยค่ะ